สวัสดีครับ ในรีวิวนี้เรารีวิวหูฟัง True Wireless อีกแล้วนะครับ คือพงไปเจอหูฟังตัวหนึ่งมาครับ เป็นหูฟัง True Wireless ที่ Top of the Line เลย ก็คือตัวนี้ครับ Audio Technica TWX เก้า เป็นตัวหูฟัง In-Ear ที่พรีเมียมสุดๆเลยนะครับ เพราะว่างานผลิตเนี่ย เราใช้คำว่างานผลิตนะ ไม่ใช่งานประกอบ งานประกอบเนี่ย ก็คืออาจจะมีบางส่วนที่มันอาจจะยังดูแล้วไม่ได้พรีเมียมมากนะ พวกวัสดุหรือว่าแบบการลง detail การพวกแบบตัวปั๊มตัวหนังสืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันพรีเมียมทุกส่วนจริงๆ ผมก็เลยเรียกว่างานผลิตไปนะครับ คือมันพรีเมียมไปทุกส่วนจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเรามาดูอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่เห็นอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูที่แม้กระทั่งตัวกล่องที่เขาให้มาเนี่ย ตัวกล่องด้านนอกอาจจะไม่ได้ดูสวยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดว่าดูกล่องด้านในเนี่ย อันเนี้ยสวยแบบสุดๆจริงๆครับ แล้วไอหูฟังตัวเนี้ยความพิเศษก็คือมันมีตัวระบบฆ่าเชื้อมาให้เราในตัวเลยนะ คือหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ย เอาหูฟังไปเก็บในกล่องนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อย มันก็จะมีระบบแสง ยู วี เนี่ยปล่อยออกมาฆ่าเชื้อโรคนะครับ ซึ่งไอแสง ยู วี ตรงเนี้ยมันก็หลายๆคนน่าจะรู้ว่ามันเป็นพิษเป็นภัยกับสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยทางคู่มือก็บอกไว้เลยว่าเวลาที่มีไฟสีม่วงติดกระพริบอยู่เนี่ย อันนี้คือกำลังฆ่าเชื้ออยู่ ไม่ให้เราเปิดตัวเคสแล้วก็เอาหูฟังออกมาใช้นะครับ หลังจากที่ไฟกระพริบเนี่ยมันปิดลงแล้วนะ คือไฟกระพริบสีม่วงๆเนี่ยมันดับสนิทแล้วทุกดวงเนี่ย ก็คืออันเนี้ยเราเปิดแล้วก็เอาหูฟังออกมาใช้ได้เลยครับ แล้วไอ้หูฟังตัวเนี้ยมันก็ยังมี detail มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันพิเศษมากๆครับ แต่ว่าเดี๋ยวพงจะค่อยๆเล่าไปนะ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าหูฟังราคาระดับเนี้ยเราคงต้องมาสนใจกันที่เรื่องเสียงเป็นพิเศษก่อนนะครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องเสียงเนี่ยพงอยากจะบอกว่ามันสร้างความประทับใจให้พงมากๆนะ ในช่วงชีวิตของพงเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบ ต้นๆจนตอนนี้ใกล้จะ สี่สิบ ละพงใช้หูฟังมาตลอดเวลานะครับ เรียกว่าอัปเดตหูฟังแบบ ตอนเด็กๆไม่ค่อยมีเงินก็อาจจะแบบหลายๆเดือนทีนึงนะ แต่ว่าในปีนึงก็ต้องมี สองถึงสาม ตัวนะครับ แต่ว่าพออายุเยอะแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้หลายตัว เพราะว่ามีตัวเลือกมากขึ้นแล้วเราก็ไม่ได้ขัดสนในเรื่องของการที่จะเอาเงินมาซื้อหูฟังตรงนี้อะไรนะครับ แต่ว่าไอ้หูฟังตัวนี้มันสร้างความประทับใจให้พงได้ตรงที่ ราคาเนี่ยมันค่อนข้างสมเหตุสมผลกับเสียงที่ได้นะครับ คือเสียงที่ได้เนี่ยโทนเบสเนี่ยมันจะออกด้านกว้างมากกว่าด้านลึกนะ คือมันจะออก warm นิดๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูตัวเสียงกลางกับเสียงสูงเนี่ยมันค่อนข้างจะเปิดสว่างนะ แล้วก็ติดหวานเล็กๆด้วยแถมรายละเอียดของเสียงกลางเสียงสูงเนี่ยเก็บได้ดีมาก คือมันละเอียดมากๆครับ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบละเอียดเหมือนกับพวกหูฟังมีสายได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น True Wireless เนี่ยถือว่ามันทำในเรื่องรายละเอียดของเสียงได้ดีเลย แล้วไอ้ตรงเนี้ยผมก็มองว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็มีความเป็นญี่ปุ่นสูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบพวกวัฒนธรรมญี่ปุ่นอินกับความเป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ไอหูฟังตัวเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์ให้ได้หลายๆอย่างนะครับ แล้วมันก็ฟังเพลงได้สนุกหลายๆแนวเลย แม้ว่าตัวเพลงแนวอนิเมะอะไรพวกนี้พงอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันให้อรรถรสได้เต็มที่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเพลงฮิปฮอปเนี่ยอันนี้ดีนะครับ เพลงแจ๊สเพลงป๊อปทั่วไปอันนี้ฟังสบายไม่มีปัญหาโดยเฉพาะเพลงป๊อปแบบเพลงป๊อปสมัยใหม่นะแล้วก็อันที่ผมประทับใจมากๆเลยก็คือในเพลงคลาสสิกเนี่ยแหละครับ เพลงคลาสสิกเนี่ยหลายคนจะรู้นะว่ามันต้องใช้แบบประสิทธิภาพสูงมากๆในทุกๆอย่างจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ dynamic นะ เรื่องของเบสที่คุณภาพต้องดี เรื่องของเสียงแหลมเสียงกลางที่มันต้องเปิดต้องแบบ มีความรายละเอียดของ Sound Stage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว Sound Stage เนี่ยมันก็กว้างมากกว่าหูฟัง True Wireless ทั่วไปอยู่อีกนิดหน่อยนะ แม้ว่ามันจะไม่ได้กว้างแบบสัมผัสได้ชัดเจนอะแต่ว่ามันก็ยังกว้างกว่านิดนึงนะครับทำให้พอรวมๆกันแล้วเนี่ยมันฟังเพลงคลาสสิกได้ดีมากๆจริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่พงประทับใจมากๆเลยนะในหูฟังตัวนี้ครับถ้าเกิดดูให้ดีเนี่ยพงจะไม่ค่อยชมหูฟังตัวไหนเยอะขนาดนี้นะ แต่กับเรื่องเสียงอันนี้พงต้องยอมรับว่าหูฟังตัวนี้มันอาจจะถูกจริตของพงด้วย แล้วก็ Audio Technica เนี่ยเป็นหูฟังที่ในแต่ละรุ่นแต่ละซีรีส์เนี่ยเขาจูนเสียงออกมาเนี่ย character เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจหูฟังตัวนี้พงอยากให้ลองไปหาฟังก่อน แต่ถ้าเกิดว่าใครไว้ใจพงและอยากจะสั่งซื้อด้านล่างเนี่ยพงมีทิ้งลิงก์ไว้ครับ เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะ แต่ว่าราคาเนี่ยมันอาจจะตึงนิดนึงนะ แต่ว่าพอมาเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดเนี่ยเรื่องของเสียงแล้วมันก็อาจจะต้องพูดถึงรายละเอียดที่หูฟังตัวนี้มีมาให้ อันนี้ครับเป็นอุปกรณ์ในกล่องที่มีมาให้นอกจากตัวหูฟังอันนี้นะ ทีนี้ไอ้กล่องตัวนี้นะ เวลาที่เราใช้เนี่ยอ่ะพงเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานเนี่ยเขามีมาให้ค่อนข้างเรียกว่าใส่ใจคนฟังอะนะคือแน่นอนสาย ยู เอส บี เนี่ยมีมาให้ไม่มีมาให้ผมคิดว่าหลายคนก็คงไม่ได้มีปัญหานะ แต่ว่าไอ้ที่ดีจริงๆก็คือเนี่ยจะเห็นว่ามันมีอีกสามชั้นนะครับ ไอ้สามชั้นตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันมีคำว่า short standard แล้วก็ long นะครับ คือมีจุกหูฟังเนี่ยหรือว่า ear tips มาให้อีกสามประเภทนะ ก็คือแบบสั้นแบบมาตรฐานนะ แล้วก็แบบยาวเพื่อที่จะแยงเข้าไปได้ลึกขึ้นนะ ก็แล้วแต่นะว่าใครชอบแบบไหนนะ หรืออาจจะใส่แล้วไม่พอดีกับตัวที่เขาให้มาตอนแรกเนี่ยก็มาปรับเอานะครับทีนี้ไอ้สามอันเนี้ยมันมีมาให้อย่างละสี่ไซส์นะครับ อ่ะ อันนี้ให้ดูนะ มีให้อย่างละสี่ไซส์ ไอ้สี่ไซส์ตรงเนี้ยคือปกติแล้วเนี่ยเขาจะมี ear tips มาให้คือไซส์ S M L ก็คือเล็กกลางใหญ่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันพิเศษกว่าตรงที่มันให้ไซส์ เอ็กซ์ เอส ก็คือเล็กพิเศษมาด้วยครับ ผมคิดว่ามันดีมาก เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะบ่นว่าหูฟังตามท้องตลาดเนี่ยมันใส่ไม่ได้เพราะว่ารูหูเขาเล็กไงใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันดีมากเพราะว่ามันมีไซส์เล็กลงไปอีกเอามาให้ครับ แล้วก็เป็นจุกที่หรือเป็น ear tips นั่นแหละครับที่มีคุณภาพสูงเลย ถ้าหูฟังบางรุ่นเนี่ยผลิตมาไม่ค่อยดีเนี่ยหูฟังตัว ear tips มันจะไม่ค่อยยืดหยุ่นนะ บางคนใส่แล้วสองข้างอาจจะใส่แล้วพอดีแค่ข้างเดียว แต่อันเนี้ยผมใช้ละมันพอดีสองข้างตั้งแต่ออกมาจากกล่องครับ แต่ว่าตัวความลึกเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่า ตัวพงเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาพวกนี้พงก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าพงเคยเจอหูฟังบางรุ่นที่มันใส่ลึกเข้าไปแต่มันอึดอัดอะคือมันจะมีบางรุ่นที่ใส่ลึกแล้วไม่อึดอัดนะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ลึกไป แล้วก็ไม่ได้ลึกจนแบบเหมือนกับหูฟังบางยี่ห้อที่เขาเน้นความลึกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยหลายคนก็อาจจะมองว่า เอ้ย มันก็แค่ ear tips อะแต่จริงๆมันส่งผลทั้งเรื่องของคุณภาพเสียงนะ แล้วก็การซีลเสียงด้านนอกด้วยว่ามันจะเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงถ้าเกิดว่ามันอึดอัดไปนะ เราจะฟังได้ไม่นานครับ เวลาใส่แล้วเนี่ยมันเหมือนจะแบบเหมือนมีความเป็นสุญญากาศข้างในอะเราจะรู้สึกหูอื้อๆ แล้วก็จะแบบอึนๆมึนๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีความพอดีเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดความรู้สึกพวกนั้น อันนี้ผมก็เลยถือว่าเขาเนี่ยใส่ใจนะครับ มีความเป็นญี่ปุ่นน่ะ นึกออกไหมว่าใส่ใจคนที่ใช้งานจริงๆ ใส่ใจเรื่อง experience มากๆอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ตัวกล่องหูฟังเนี่ยมันอาจจะดูสูงกว่าตัวกล่องหูฟังทั่วๆไปนิดนึงนะ คือขนาดกว้างเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรที่มันพกยากนะ แต่ว่าพอมันสูงขึ้นนิดนึงเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะพกยากพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็มีเหตุผลแหละ คือตรงนี้ผมไม่เถียงแล้วนะว่ามันจะสูงกว่าแล้วมันทำให้พกยากขึ้น แต่ว่ามันก็มีเหตุผลคือเขาอะใส่ฟังก์ชันเข้าไปนะครับ ก็คือมีหลอด แอล อี ดี ที่จะเอาไว้ฆ่าเชื้ออย่างที่ผมเล่าไปตอนแรกนะ ไอ้หลอดฆ่าเชื้อเนี่ยมันไม่ได้ใส่มาแค่หลอดอะนึกออกไหมคือมันต้องมีที่ให้แสงเนี่ยมันสะท้อนไปสะท้อนมานะครับทำให้มันก็ต้องใช้พื้นที่นี่แหละสำหรับการฆ่าเชื้อนะ แล้วก็ยังต้องใส่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ อ่าทีนี้เราจะเห็นว่าไอเนี่ยหูฟังเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเก็บงานได้ละเอียดมาก ซึ่งพงดูแล้วเนี่ยมันละเอียดขนาดว่าไอ้ตรงฝาบนน่ะไอ้ตรงเนี้ยด้านในอ่ะมันจะมีความนิ่มนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่นั่งจ้องแบบพงอ่ะเราจะเห็นว่ามันมีแบบรอยจ้ำของหูฟังด้านในเล็กนิดนึงอ่ะแปลว่าเวลาปิดฝาลงมาเนี่ยมันประกบกันสนิทนะครับ แล้วเขาเลือกใช้วัสดุที่มันเป็นนิ่มๆอ่ะทำให้มันลดโอกาสที่จะแบบทำให้หูฟังของเราเป็นรอยอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พงแบบเออเขาเก็บงานได้ดีนะ แล้วพวกฟอนต์พวกแบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาดีไซน์มาได้ดีคือเปิดมาเรารู้เลยว่าอันนี้คือหูฟังที่แพงหูฟังที่พรีเมียมนะครับ มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พงรู้สึกว่าเอออันนี้มันน่าหลงไหลจริงๆนะ แล้วก็อันเนี้ยต่อไปคือพงอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังมากเลยว่าไอหูฟังตัวเนี้ยมันแอบจะแบบเรียกว่าอะไรอ่ะมีความความเป็นญี่ปุ่นเยอะอ่ะ <laughs> คือนอกจากเขาจะใส่ใจ experience แล้วเขายังเอาแต่ใจตัวเองด้วยนิดหน่อยนึกออกไหมคือปกติหูฟัง True Wireless เนี่ยมันจะสั่งงานด้วยวิธีไม่แตะก็กดนะ แต่อันเนี้ยใช้ทั้งแตะทั้งกดนะครับ คือเวลาที่เราอยากจะใช้ Active Noise Cancellation หรือปิดไปหรือเปิดตัว Transparency Mode เนี่ยจะใช้การสัมผัสที่ตัวโลโก้หูฟังด้านนอกอะนะที่มันเป็นกลมๆตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะสั่งงานอื่นๆนะ อันเนี้ยตรงก้านเล็กๆเนี่ยมันจะมีปุ่มไว้ให้กดนะครับ ซึ่งไอ้ปุ่มตรงเนี้ยมันก็ใช้งานสองข้างไม่เหมือนกัน ผมจะขึ้นคำสั่งมาให้ดูนะครับ มันก็สามารถกดได้ทั้ง หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง แล้วก็ press and hold ก็คือกดแล้วก็ค้างไปเนี่ยนะ ซึ่งไอ้จุดนี้แหละเป็นจุดที่พงรู้สึกว่าเขาแอบเอาแต่ใจอะ่ะ คือทำไมไม่ทำให้มันเป็นแบบว่าที่เดียวกันจะกดก็กดจะแตะก็แตะอะไรเงี้ย แต่ก็โอเค เราก็ต้องปรับตัวเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าหูฟังแต่ละตัวมันมีคำสั่งในการกดในการแตะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนหูฟังเนี่ยเราก็มักจะต้องปรับตัวไปกับหูฟังรุ่นใหม่ๆนะครับยกเว้นว่าใช้ยี่ห้อเดิมใช้ซีรีส์เดิมอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องปรับก็ได้อย่างถ้าเกิดคนเป็นคนใช้ AirPods อ่ะเราก็เปลี่ยนทุกรุ่นนะครับก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเงี้ยนะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความที่แบบต้องจำสองอย่างสองที่อะไรเงี้ยนะครับแต่ใช้ไปสักพักก็คงชินเองนั่นแหละนะแล้วทีนี้ถ้าเกิดอยากจะมาดูในเรื่องของสเปคหรือรายละเอียดต่างๆของตัวหูฟังเนี่ยคือปกติหูฟังต้องการ driver ที่ใหญ่แล้วก็จะแสดงเสียงเบสได้เยอะมีแบบคุณภาพเสียงที่ดีนะแต่อันเนี้ยเขาใช้ driver แค่ขนาด ห้าจุดแปด มิลซึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่ dynamic แม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกมานะว่าเป็นดอกลำโพงดอกหูฟังหรือ driver ประเภทไหนเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบ บี เอ มั้งอันนี้ผมมโนไปเองนะเพราะว่ามันให้เสียงกลางกับเสียงสูงที่ดีมากๆนะแต่เอาเถอะไม่ว่าจะเป็นดอกประเภทไหนก็แล้วแต่แต่มันเป็นดอกลำโพงเป็น driver ที่มีคุณภาพสูงมากสูงมากจริงๆนะครับแม้ว่าขนาดมันจะเล็กแค่ ห้าจุดแปด มิลนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับคุณภาพดีแต่มันก็นั่นแหละให้เสียงเบสที่ลงได้ลึกไม่มากเท่าไหร่นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจมันก็ค่อนข้างเป็นไปในทางเดียวกับสเปคที่เขาให้มานั่นแหละนะแล้วก็ codec รองรับ aptX นะหรือบางคนอาจจะเรียก APTX แล้วก็มี เอ เอ ซี เอส บี ซี นะครับแล้วก็ยังมีระบบของนี่ด้วยนะเพราะว่าใช้ชิปของ Qualcomm นะก็เป็น Snapdragon Sound ครับซึ่งไอ้ Snapdragon Sound เนี่ยมันจะไปช่วยลด latency เวลาดูวิดีโอเวลาเล่นเกมซึ่งวิดีโอมันไม่มีปัญหามานานละแต่ว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยมันก็จะช่วยลดได้จริงๆนะแต่ว่าอันนี้เราต้องไปปรับในแอปนะครับซึ่งตัวแอปเดี๋ยวมีอีก part หนึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่าตัวแอปเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะส่วนในเรื่องของไมค์กับตัว เอ เอ็น ซี เนี่ยอันนี้ก็จะทำงานได้เรียกว่าตามมาตรฐานนะไม่ได้น่าเกลียดอะไรแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานนะครับแต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยอันนี้อาจจะต้องโน้ตไว้นิดนึงว่ามันใช้ได้น้อยกว่าหูฟัง True Wireless ประเภททั่วๆไปในท้องตลาดเพราะว่าไอ้ตัวกล่องอันเนี้ยมันก็ต้องเก็บพื้นที่เอาไว้ใช้สำหรับตัวแสง ยู วี นึกออกไหมทำให้พื้นที่ในการใส่แบตมันน้อยลงนะตัวหูฟังเนี่ยใช้งานได้หกชั่วโมงอันเนี้ยไม่มีปัญหาครับแต่ตัวเคสเนี่ยมันจะใช้งานได้อีกแค่สองรอบปกติมันจะ สามถึงสี่ แต่อันเนี้ยมันใช้ได้แค่สองรอบเพราะแบตเตอรี่มันน้อยลงนะแต่โดยรวมเนี่ยหกบวกสิบสองได้สิบแปดใช่ไหมผมคิดว่ามันก็ยังพอใช้งานในทุกๆวันนะแล้วผมคิดว่าหูฟัง True Wireless วันหนึ่งเราใช้กันไม่ได้เยอะมากยกเว้นเราเดินทางแบบนั่งเครื่องบินนั่งรถไฟยาวๆอะไรเงี้ยไอหูฟังตัวนี้ผมว่ามันก็ใช้งานได้สบายๆไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ยังรองรับตัว Wireless Charge อีกด้วยครับใครอยู่บ้านตั้งเอาไว้นะก็ชาร์จสบายๆนะครับทีนี้เรามาดูกันในตัวแอปนะครับเราจะเห็นว่ามันใช้งานได้ง่ายมากๆนะตรงนี้สามารถเข้ามาปรับเสียงได้แบบไวๆนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปดูที่ตัวหูฟังตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีรายละเอียดการปรับอะไรได้ในหลายๆส่วนนะแต่ผมจะขอพูดในส่วนหลักๆอย่างเดียวอย่างแรกตัว volume เนี่ยอันเนี้ยถ้ามาดูด้านล่างเนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้ปรับเสียงได้ สิบหก ระดับ สาม สิบสอง ระดับ หกสิบสี่ ระดับ ก็ถือเป็นอะไรที่ดีมากนะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะครับ แล้วก็ตัว Ambience ตรงนี้ก็เข้ามาปรับได้ครับ Noise Cancellation หรือว่า Hear to นะ แล้วก็ยังถึง Optimize ได้ด้วยว่ามันซีลเสียงในหูเราได้ดีขนาดไหน แล้วก็ให้มันเนี่ยทำงานปรับไปตามรูปหูของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้มี Equalizer ซึ่งมีตัว preset มาให้อยู่ ห้า แบบนะครับ ซึ่งมันก็ปรับแล้วก็ให้ความชัดเจนที่ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้น้อยเกินไป ถือว่าใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะ ส่วนตรงนี้ครับก็เป็น low latency mode อย่างที่บอกไปว่ามันทำงานเป็น Snapdragon Sound เราจะมาเปิดตรงนี้เวลาที่เล่นเกม หรือว่าปิดเวลาที่ไม่ได้เล่นเกมก็ได้นะครับ อาจจะส่งผลกับตัวบุคลิกเสียงนิดหน่อย แต่ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ แล้วก็อันนี้มาปรับ balance ซ้ายขวาได้สำหรับคนที่หูซ้ายหูขวาได้ยินไม่เท่ากันนะ นานๆจะเห็นในฟีเจอร์ของแอปหูฟังทีหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายรองรับ สามร้อยหกสิบ Reality Audio ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าในส่วนของ System เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ มีแค่พวกระบบ Ear Detect อย่างเงี้ยถอดใส่ให้มัน auto ไหมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการสามารถที่จะเข้าไปได้นะว่าเออ Touch Sensing เนี่ยเวลาที่เราจะแตะเนี้ยให้มัน sensitive ขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับ นอกนั้นก็มีแค่พวก Control Guide หรือว่าการ Connect Device อะไรเงี้ยนะ ส่วนในเรื่องของการ Connect กับ device เนี่ยหูฟังตัวนี้นะก็จะ Connect กับ device ได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามาทำไม่ได้เนี่ยพงจะบ่นไปตั้งแต่กลางๆคลิปแล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันทำได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการกันน้ำมี ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ สามารถใส่ออกกำลังกายได้ แล้วก็กันละอองน้ำได้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะไม่ต้องมีอะไรไปลงรายละเอียดกับมันมากแล้วนะ แต่ว่าถ้าจะให้ผมสรุปกับหูฟังตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่พรีเมียมจริงๆครับ ทั้งงานผลิตนะ การใส่ใจรายละเอียดต่างๆ คุณภาพเสียงนะ คือมันพรีเมียมไปทุกส่วนจริงๆอ่ะ เราคงไม่ต้องไปพูดถึงวัสดุที่เขาเลือกมาใช้แล้วมันดูแพงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันพรีเมียมไปซะทุกส่วนแบบนี้คงจะมีอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆอีกไหม ก็คงจะมีแค่เรื่องเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูมาตั้งแต่ต้นวิดีโอมาถึงตอนนี้แล้วสังเกตดีๆนะ จะเห็นว่าไฟเม็ดสีน้ำเงินตรงนี้มันจะติดอยู่ตลอดเวลาครับ คือแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีอาการตาแพ้แสงหรือไวกับแสงแบบพงเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับมันหรอกนะ แต่ว่าอันเนี้ยพงก็จะมีปัญหาเพราะว่าตาพงจะไวกับแสงแล้วก็มีอาการแพ้แสงง่ายนะครับแม้ว่าไอ้ไฟตรงนี้จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามันแสดงได้ทั้งสีขาว สีม่วง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ เพื่อที่จะบอกสถานะของแบตเตอรี่ การชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของตัวเคสแบตเตอรี่ของตัวหูฟังอะไรเงี้ย คือมันแยกรายละเอียดจากการดูสีไฟได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีสำหรับตัวพงเนี่ย พงคิดว่าอาจจะมีการเปิดปิดไฟตรงนี้ได้นะ คือถ้าเกิดว่าเป็นพงชอบเนี่ย พงอยากจะให้เวลาที่เราปิดเคสไว้เนี่ย อยากให้แบตมันไม่ต้องแสดงไฟขึ้นมา แต่ผมเข้าใจแหละว่า เขาต้องการให้มันแสดงขึ้นมาเพื่อที่จะได้ลองเห็นสถานะแบตไว้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมคิดว่าไฟตรงเนี้ยมันเข้มไปสักนิดนึง คือมันแสดงแสงสว่างออกมาสว่างเกินไปหน่อยนึงอะไรเงี้ย ก็เลยมีปัญหากับพงครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีปัญหากับไอ้ไฟพวกนี้ผมคิดว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่ดีมากๆนะ ก็เท่านั้นแหละครับ พงอาจจะอินไปสักหน่อย เพราะผมคิดว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่ดีมากจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองลงไปกดซื้อด้านล่างหรือไปหาลองฟังดูนะ และถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกด subscribe แล้วก็เข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาชมพงบ่อยๆนะครับ ยังไงไว้เจอกัน สวัสดีครับ